มีใครใช้รถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้าบ้าง
ก็ใช้กันเยอะครับ ยี่สิบ กว่าคันแล้วครับ มีบุญสม สายัน นายสวง นายลอย เจ๊ใหม่
นักเกี่ยวตัวจริงก็เสียงน้อย
อะไรนะครับพี่วัว ยังมีอีกเยอะเลยเหรอครับเนี่ย
มีเกือบทุกหมู่บ้านเลยครับ แค่บริเวณตรงนี้มีเจ็ดคันแน่นอนครับ
มีทุกที่ขั้นต่ำหมู่บ้านละหนึ่งคัน อย่างหมู่บ้านผมเนี่ยหนองผักแว่นเนี่ยก็จะมีประมาณสองคันอย่างเงี้ย
แล้วเหตุผลอะไรที่รถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้าครองใจเกษตรกรไทย
ถูกใจครับตั้งแต่ที่เอามาวันแรกเลยครับ แนะนำเลยครับ หล่อๆเท่ๆแบบสไตล์ผู้ชายเลยครับ
โอ้โหเท่สุดๆไปเลยครับ แต่เราไม่ได้มีดีแค่เท่อย่างเดียวนะ เพราะเราออกแบบผลิตภัณฑ์มาอย่างใส่ใจ เพื่อให้เกษตรกรไทยใช้งานได้อย่างสบายใจที่สุด
หัวเบรกคูโบต้าก็ต้องเหมาะกับรถเกี่ยวคูโบต้าครับ เข้ากับรถเกี่ยวได้ดีแล้วก็ smooth ได้ดีครับ
เพิ่มโอกาสให้ธุรกิจของพี่ๆเติบโต
ย้อนกลับไปก็คือแบบว่าอยากก็ออกให้ไวกว่านี้อะพี่จะได้ช่องทางการเก็บเกี่ยวมากกว่านี้ เกี่ยวข้าวโพดเนี่ยครับตกสี่ร้อยกว่าไร่แล้วไร่ละห้าร้อยห้าสิบก็ประมาณสองแสนกว่าบาทแล้ว
ซื้อก่อนหารายได้ก่อนไม่รอแล้วนะ
มันทำให้เรารู้จักคนกว้างขึ้น ถ้าเกิดว่าเราทำดีก็มีแต่คนบอกปากต่อปาก ถ้าเราใช้รถที่ดี มันก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าเรา
แม่งานเยอะแบบนี้ก็เพื่อนเยอะไปด้วยเลยนะครับ
พอไปอยู่หน้าแปลงเห็นใครใช้คูโบต้าเราก็จะลงไปคุยว่าเออใช้แล้วเป็นไงเกี่ยวแล้วเป็นยังไงแลกเปลี่ยนความคิดกันครับมีปัญหาอะไรก็ปรึกษากัน
คุ้มค่าแม้ขายต่อก็ได้ราคาดี
ราคาขายต่อมันค่อนข้างดี สมมุติว่าเราผ่อนมาห้าปีนะก็เหมือนเงินเก็บอ่ะก็ยังเหลืออยู่ห้าแสนในราคามือสองมันก็ถือว่าโอเค
เอ๊ะชักอยากจะรู้แล้วสิครับว่าถ้าอยากจะเป็นเจ้าของรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้าสักคันยากไหมครับพี่ๆ
หัวบิดคูโบต้าสามารถผ่อนไปพร้อมกับตัวรถได้เลยใครที่แบบมีงบน้อยสามารถผ่อนโดยที่ไม่ต้องเอาเงิน สองแสน สามแสน ไปซื้อหัวเกี่ยวมาใหม่
ทางศูนย์มีนโยบายดาวตอนนี้ส่งปีหน้าเงี้ยพอเขายื่นข้อเสนออย่างนี้เราก็ซื้อเลย
โอ้โหพี่กรุงเก็บทุกโอกาสเลยนะครับเนี่ย และอีกหลากหลายเหตุผลที่รถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้าครองใจนักเกี่ยวตัวจริง
คูโบต้าค่อนข้างเข้าถึงลูกค้าเวลามีปัญหาก็จะมีรถ service ถึงที่ในไร่ในสวนอะไรเงี้ย
ผมว่าตอบโจทย์ก็คือว่ามัน work แล้วแล้วเราไม่เหนื่อยอยู่ในห้องแอร์เปิดขับสบายเย็น
ก็มันคุณภาพดีเนาะใช้งานคล่องตัวเกี่ยวได้ไวเกี่ยวงานเล็กงานใหญ่ได้หมดครับ
เกี่ยวข้าวโพดเนี่ยมันเกี่ยวได้ทั้งวันทั้งคืนเกี่ยวตั้งแต่วันเนี้ยถึงวันพรุ่งนี้มันเกี่ยวได้รถยืนอยู่ได้แต่คนไม่รู้จะยืนอยู่ไหวปะ
เราดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของเกษตรกรไทยทุกท่าน นักเกี่ยวตัวจริงต้องไม่พลาดทุกโอกาสเลือกรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้า คูโบต้านวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคต